เบลล่าเคลื่อนไหวแล้วหลังลือสะพัดเวียร์ ศุกลวัฒน์ตามง้อถึงสวิตเซอร์แลนด์ เรียกได้ว่าสะเทือนวงการเมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่ารานี ได้ยุติความสัมพันธ์ปิดฉากรักหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี และในเวลาต่อมาต้องบอกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อโซเชียลสงสัยเวียร์ ศุกลวัฒน์ อยู่ไม่ได้ตามง้อเบลล่าถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยทางด้านอินสตาแกรมของแฟนคลับเวียร์เบลล่าก็ได้โพสต์ภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า ที่นั่งรถไฟฟ้าอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศจนทำให้ชาวโซเชียลส่วนมากจับพิรุธว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์ ไปตามง้อสาวเบลล่าถึงสวิตเซอร์แลนด์หรือไม่ก่อนที่ในเวลาต่อมาชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงความจริงว่ารูปภาพดังกล่าวของเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าเป็นภาพเก่าทั้งคู่ได้ไปด้วยกันจริงที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับติดแฮชแท็ก Japan กับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งซึ่งนั่นก็เป็นภาพถ่ายรูปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนั่นเอง ล่าสุดนางเอกสาวอย่างเบลล่ารานีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังลือสะพัดเวียร์ ศุกลวัฒน์ ตามง้อถึงสวิตเซอร์แลนด์โดยภาพล่าสุดในโลกโซเชียลเธอนั้นก็ได้ทำบุญร่วมบริจาคเงินจำนวน 100,000 ให้กับโรงเรียนปลาปากวิทยา เพื่อเป็นทุนการศึกษากับน้องๆนักเรียนแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใด